วันก่อนได้ไปดูหนังสามเรื่องมา เรื่องแรกที่ดูคือ Blink Twice ที่ได้พูดไปในคลิปก่อน ทีเนี้ยพอดูเรื่องแรกจบปุ๊บก็ไปยืดเส้นยืดสาย แล้วก็เข้าโรงไปนอนตรงโฆษณาหนัง เสร็จแล้วก็ดูเรื่องที่สองต่อก็คือมานะแมน มานะแมนกำกับโดยปิยพันธ์ชูเพชรและนำแสดงโดยนายณภัทรและโอ๊ตปราโมทย์อันนี้คือเป็นหลัก เล่าเรื่องของนายมานะที่ชีวิตขัดสนก็เลยต้องไปรับพาร์ทไทม์ทำงานทุกอย่างตั้งแต่ LINE MAN แท็กซี่เป็นเชฟบาบาบาทำทุกอย่างที่สามารถสรรหาได้ แต่ตัวของมานะเนี่ยมันไปมีเรื่องกับเผือกที่เล่นโดยโอ๊ตปราโมทย์ทำให้เผือกอะมาคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้มานะเจริญและได้เงินตลอดเวลาซึ่งในเรื่องอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะโฟกัสเรื่องของว่าทำงานนู่นทำงานนี่ไปเรื่อยๆปั๊มเงิน แต่พอเห็นตัวอย่างที่สองโฟกัสหลักก็การเป็นสตันแมนที่มีโอ๊ตปราโมทย์มาขัดขวางตัวนายณภัทรแทน ในเรื่องก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ทีนี้ถามว่ามันสนุกอะไรไหมก็คิดว่ามันก็เป็นหนังที่เรื่อยๆอ่ะมีความเป็นแบบละครไทยช่องสามอะไรอย่างนั้นระดับหนึ่งแล้วก็แบบเรื่อยๆแบบเรื่อยๆจริงๆเลยอ่ะมุกส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยฮาเท่าไหร่ก็ยิ้มมุมปากบ้าง แต่ก็มีบางอันที่ยิ้มใหญ่ๆหน่อย คนที่เล่นแทบทุกคนเลยก็จะแค่ตัวมาเพื่อตลกโปกฮาไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทให้แสดงขนาดนั้นคนที่ดีที่สุดก็คือตัวของนายณภัทรกับตัวของโอ๊ตปราโมทย์ที่นายณภัทรก็แสดงให้เห็นหลากหลายนู่นนี่นั่นมีส่วนให้ทำฮาส่วนให้แสดงความสามารถ แต่ถ้าถามว่าคนที่เล่นได้น่าสนใจกว่าจริงๆอ่ะก็จะเป็นตัวของโอ๊ตปราโมทย์เพราะว่ามีความเล่นแบบตัวร้ายที่มีความ over the top เวอร์วังอลังการ อันนี้ก็รู้สึกว่าเออเล่นแล้วแบบมันก็ดูเฮฮาดี เรื่องของนักแสดงที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มี cameo นักพากย์ที่เป็นโฆษณาแกร่งเกินทนของอีซูซุอย่างนั้นนะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่แบบน้ำดื่มคริสตัลพูดถึงเรื่องน้ำดื่มนะจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีการเอาโฆษณาสินค้ามาอัดหน้ามากที่สุดเรื่องนึงเลยแบบมีฉากที่แบบว่าตัวละครกำลังแบบกินไส้กรอกเบทาโกก็หันซองหาหน้าจอให้เห็นผลิตภัณฑ์แล้วหันผลิตภัณฑ์เสร็จปุ๊บก็คุยกันบอกว่าเอ้ยทำไมกินไส้กรอกไวจังไส้กรอกนี้มันอร่อยนี่ก็เบคอนนี่ก็อร่อยเหมือนกันงั้นไม่ให้นะแล้วก็กินกันไปแล้วยิ่งตัวนายณภัทรเนี่ยที่โฆษณาคริสตัลอยู่แล้วมีฉากหนึ่งที่dedicate สำหรับเป็นเหมือน money shot สำหรับการโฆษณาเลยก็คือนายณภัทรเอาน้ำดื่มคริสตัลขึ้นมากินพร้อมโลโก้สีฟ้าสุดสวยงามแล้ว background เป็นพระอาทิตย์ส่องสะท้อนแสงมาไม่บอกคิดว่าเป็นฉากจากโฆษณาจริงๆนะเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยแบบอัดหน้ามากจนต้องมาพูดอะแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกเต็งเกี่ยวกับหนังไทยโดยเฉพาะที่ทางช่องสามจะทำเนี่ยก็คือการเปลี่ยนฉากคือการเปลี่ยนฉากมันเปลี่ยนฉากโอเคแต่ว่าแบบมันก็มีความเป็นคล้ายๆละครไทยมากเกินไปอ่ะมันไม่ใช่แบบมีความรู้สึกเหมือนหนังใหญ่แล้วยิ่งแบบเพลงที่ประกอบเป็นเพลง background อย่างนี้เนี่ยถ้าฉากไม่ยาวมากอ่ะเพลงมันก็ควรจะเป็นเพลงสั้นแต่เนี้ยคือเหมือนกับพอเพลงยาวมาแล้วใช้การ fade out หายไปซึ่งอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความรู้สึกไม่ smooth แล้วมันก็เป็นอย่างนี้หลายรอบมากในเรื่องแล้วไม่ใช่ในเรื่องนี้อย่างเดียวก็อีกหลายเรื่องที่พอจำได้ก็อย่างเช่นอีเลียมซิ่งแล้วก็บัวผันปัญญับอะไรอย่างเงี้ยแบบขอร้องไป ปรับให้เพลงมันเปลี่ยนอย่าง smooth ที่เยอะแต่สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามเรื่องนักแสดงเรื่องการถ่ายทำความ enjoy อะไรอ่ะก็ถือว่าเป็นหนังที่ให้ข้อคิดที่ดีได้อย่างหนึ่งเพราะว่าข้อคิดมันก็มองได้ในตัวของมานะเลยว่ามีความขัดสนก็จริงแต่ด้วยความพยายามความขยันและมีความอดทนอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องประสบความสำเร็จแหละรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างของตัวมานะกับตัวของเผือกที่ว่าสองคนอ่ะมีปัญหากันตอนเด็กแต่ว่าพอตัวเผือกมาเล่าให้ตัวมานะฟังเนี่ยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเด็กๆอ่ะมันส่งผลกระทบกับตัวเขาขนาดไหนอ่ะตัวมานะก็บอกว่าเอ้ยเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วทำไมไม่ลืมไปสักทีซึ่งในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราอ่ะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะไปกระทบอะไรกับใครขนาดไหนแต่สิ่งที่เราทำได้อย่างหนึ่งอ่ะก็คือว่าถ้าเราไม่รู้อย่างน้อยเราขอโทษไปก่อนเลยก็ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว backstory ของตัวเผือกว่าแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเด็กอ่ะบางคนก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่หลายๆคนอ่ะมันก็คือเหตุการณ์ที่ฝังใจไปจนแก่เฒ่าเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนเด็กอ่ะมันจะส่งผลอะไรบ้างก็ต้องระวังไว้ถ้าใครที่มีลูกใครที่มีหลานเอาเป็นว่าก็เป็นหนังที่ดูเรื่อยๆดู enjoy ออกมาก็สบายใจขึ้นหลังจากที่ดู Blink Twice ที่ค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ได้ข้อคิดกลับไปด้วย อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าอันนี้เคยเจอกันหรือเปล่านะเพราะว่าท่ามกลางที่ดูหนังมาเป็นสิบเรื่องเนี่ยไม่เคยเจอครั้งไหนเลยที่เจอหนังค้างกลางโรงคือดูดูอยู่ดีๆแบบค้างจอ freeze frame เลยค้างไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีจนคิดว่าแบบไฟดับหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะตอนนั้นพอนั่งปุ๊บก็รู้สึกว่าแอร์มันร้อนๆนะเลยเดินออกไปจะออกจากโรงแล้วสรุปนายณภัทรพูดต่อพอดีอ่ะโอเคเดินกลับเข้าโรงไปดูต่อก็ได้แต่ก็ถือว่าแปลกดีประสบการณ์นี้